สวัสดีค่ะ คุณป้าพาถักฮอมโครเชต์นะคะ เราก็มาอยู่ในคลิปที่สองกับการถัก ชุดเสื้อเด็กหญิง สำหรับใครที่ชื่นชอบการถักแบบนี้แนวนี้ก็มาดูมาถักไปด้วยกันค่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณป้าได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เราไปเข้าสู่โหมดถักกันต่อเลยค่ะ ค่ะ เรามาถักต่อจากคลิปที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราถักได้ชิ้นงานแบบนี้สองชิ้นนะคะ ชิ้นที่สองเรายังไม่ต้องตัดไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะถักต่อ เรามาทำการ เชื่อมต่องานกันก่อนนะคะ เราจะ ให้ดูตรงนี้นะคะ เราจะ ใช้ด้านที่ ที่สวยนะคะออกที่สวยงามนี่ออก ทั้งสองด้านเหมือนกันเลยนะคะ เขาก็จะมาอยู่ตรงนี้พอดีตรงที่เรา ตัดได้ชิ้นแรกนะคะ ทำการเชื่อมต่อเลยค่ะ ต่อเข้า แบบนี้นะคะ ให้เชื่อมต่อกัน แบบนี้ ต่อไป เราจะมาถักต่อไปเลยนะคะ จะได้งานแบบนี้หน้าตาแบบนี้นะคะ ถักต่อ เป็นชิ้นหลังนะคะ เราเริ่มต้นโซ่สี่พันสองครั้ง แบบนี้นะคะ นี่เขาเรียกว่าหนึ่งห่วงให้ทำไปทั้งหมดยี่สิบสี่ห่วงนะคะ ห่วงที่สองก็เช่นกันค่ะโซ่สี่พันสองครั้ง แบบนี้นะคะให้ได้ยี่สิบสี่ห่วงเดี๋ยวมาเจอกันนะคะ คุณป้าลืมบอกนะคะสำหรับใครที่จะสลับสีแบบในตัวอย่างนะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนสีได้เลยนะคะใช้สีที่ต้องการถักไปเลยแต่คุณป้าจะใช้สีขาวทั้งตัวเลยนะคะ ตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนสีไปเลยนะคะถ้าใครจะเปลี่ยนสี ค่ะพอครบยี่สิบสี่ห่วงแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ ค่ะ พอเราถักได้ครบ ยี่สิบสี่ ห่วงนะคะ ก็จะได้งานแบบนี้ เราก็จะเชื่อมต่อแบบนี้นะคะ เชื่อมต่ออีกชิ้นหนึ่งเป็นด้านหลัง ระวังอย่าให้งานพลิกนะคะ ค่ะ มาดูกันค่ะ เวลาเราอยู่หน้างานเราจะรู้นะคะ นี่ค่ะ จับขึ้นมาแบบนี้นะคะ เชื่อมต่อแบบนี้เลย แล้วเราก็จะถัก ซี ให้มาอยู่ตรงกลางนี้นะคะ ทีนี้ก็เริ่มถักเลย โซ่สาม พันหนึ่งครั้ง โซ่สอง ถักเหมือนตอนที่เราขึ้นลายเลยนะคะ แถวนี้ก็จะเป็นแถวนี้นะคะ ถักตามแถวนี้เลย ถักแถวนี้นะคะ ที่เราเริ่มโซ่สามเป็นลูกสับปะรดนะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะทำให้ดูหนึ่งช่วงลายนะคะ เผื่อมือใหม่ที่ยังไม่เข้าใจนะคะ ลูกสับปะรดของเราก็จะเป็นโซ่สามถักไปด้วยกันเลยค่ะ ตรงลูกสับปะรดก็จะมีอยู่สามห่วงนะคะ สามห่วงคือตรงนี้ จะได้งานแบบนี้นะคะ โซ่สอง ลักษณะงานจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือหนึ่งช่วงลาย ให้เพื่อนๆถักไปเลยนะคะ เดี๋ยวพอเราถักมาถึง ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันนะคะว่าเราจะถักตรงห่วงนี้แบบไหนนะคะ ค่ะ ลงมือถักเลยค่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันค่ะ เราก็ ถักมาถึงตรงนี้แล้วนะคะ มาดูตรง ตอนขึ้นต้นนะคะ จะเหมือนกันเลย กับ ตรงที่เราจบงานตรงนี้นะคะ นี่เป็นด้านหน้า แต่ยังไม่จบแถวนะคะ มาดูตรงห่วงที่เราถัก เราก็จะถักลายแบบนี้นะคะ เราจะขึ้นลายสับปะรด มาถึงห่วงแรกเราโซ่สาม แล้วก็มาถัก X หรือคอทอนะคะ โซ่สามคอทอห่วง ห่วงถัดไปนะคะ โซ่สาม คอทอโซ่สามคอทอ เราก็มาดูตรงนี้ว่าเราทำโซ่สามไปกี่ครั้งนะคะ มีจะนับแบบนี้นะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า โซ่สามทั้งหมดจะมีอยู่ห้าครั้งนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกัน นับให้ได้ห้าครั้ง หนึ่งสองสามสี่ โซ่สามครั้งที่ห้าเราจะโยงมาตรงนี้นะคะ พันหนึ่งครั้ง สองหลัก โซ่สอง ถักซ้ำในที่เดิมอีกสองหลักนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ นี่คือหนึ่งช่วงลาย ต่อไปก็ถักเหมือนกันเลยค่ะ โซ่สามให้ได้ห้าครั้ง พอครั้งที่ห้ามาเราก็จะมาถักแบบนี้นะคะ พอได้ได้แบบนี้แล้วต่อไปเราก็ โซ่สามแล้วก็คอทอให้ได้ ห้าครั้งนะคะ ถักเหมือนตรงนี้เลยค่ะ ก็ย้อนกลับมาดูนะคะ คุณป้าก็ถักมาถึงใกล้จะจบแถวแล้วนะคะ หน้างานเขาจะอยู่แบบนี้นะคะ ระวังอย่าให้งานพลิกนะคะ มาดูตอนจะจบแถวกัน จบแถวก็โซ่สามแล้วก็โยงมา เลื่อนห่วงกับ โซ่สามแรกนะคะตรงที่เราขึ้นด้านหน้าไว้นะคะ เราก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้ ถ้าผิดก็จะมองเห็นเลยนะคะว่ามันกลับด้าน งานเขาจะต้องออกมาแบบนี้ ซึ่งสามารถถักต่อไปได้นะคะ ให้เช็คดูให้ดีก่อนนะคะจะได้ไม่ต้องรื้อเนาะ ต่อไปค่ะเราก็เลื่อนห่วง แล้วก็ขึ้นลายต่อไปเลยนะคะ นี่เลื่อนมาไว้ตรงกลางนี้ เสร็จแล้วขึ้นลายต่อไปเลยก็จะเป็น แถวนี้นะคะแถวที่มีอยู่หกหลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สอง นะคะ ลายเขาก็จะต่อเนื่องไปเลยนะคะ ผ่านหนึ่งครั้ง สองหลักทั้งที่เราขึ้นโซ่ โซ่สอง นี่นะคะ ต่อไปก็โซ่สาม ถักลายไปตามปกติที่เราถักมาเลยนะคะ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ให้ย้อนกลับมาดู ลายตรงนี้นะคะสลูกสับปะรดที่เราถักผ่านมาจะถักเหมือนกันเลยนะคะก็ให้ดูว่าเราอยู่แถวไหนก็จะถักเหมือนกันเลยค่ะนี่เราอยู่แถวนี้นะคะ คุณป้าจะทำให้ดูหนึ่งช่วงลาย นี่นะคะถักเหมือนกันเลย พอได้หนึ่งช่วงลายแล้วนะคะ จะได้งานแบบนี้ จะได้เห็นชัดเนาะ ค่ะถักไปเลยค่ะ ถักจน มาถึงตรงนี้ ถักเหมือนกันเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ลายตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ ด้านหลังเพราะว่าเราตั้งฐานไว้แล้ว นะคะถัก หรือเดี๋ยวคุณป้าจะให้ทำให้ดูนะด้านหลังนะคะให้ถักมาถึงตรงนี้ก่อนเนาะเผื่อเผื่อคน มือใหม่ที่เขาไม่เข้าใจนะคะอาถักมาถึงตรงนี้นะคะเดี๋ยวคุณป้าทำให้ดูด้านหลังอีกหนึ่งช่วงลายนะคะ เราก็ถักด้านหน้ามาถึง ครบแล้วนะคะต่อไปจะเป็นด้านหลังนะคะที่เราตั้งฐานไว้คุณป้าจะทำให้ดูหนึ่งช่วงลายนะคะ โซ่สามโยงมาเลยตรงนี้ คอทอ ตรงนี้เขาจะเป็นลูกสับปะรดใน นี่นะคะโซ่นี่นะคะ โยงลงมาตรงนี้เลยที่เราตั้งฐานไว้ ตรงนี้ ก็จะมีอยู่หกหลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สอง แบบนี้นะคะนี่คือหนึ่งช่วงลายนะคะ จะเห็นว่าถักเหมือนกันเลยนะคะถักต่อไปเลยค่ะถักแบบนี้เลย ต่อไปจนครบแถวเลยนะคะ พอครบแถวแล้ว ก็ถักลายสับปะรดนะคะเดี๋ยวคุณป้าจะให้ดูนะคะ นี่ที่คุณป้า ทำสำเร็จนะคะ ชุดที่เราทำเรียบร้อยแล้ว นี้จะเป็นสับปะรดลูกนี้นะคะที่เราถักอยู่ ให้ถักไป ให้ได้หนึ่งลูกนะคะ ถักเหมือนกันเลยย้อนกลับมาดูนะคะย้อนกลับมาดูตรงนี้ ที่มีห้าหลักนี่นะคะย้อนกลับมาดูถักเหมือนกันเลยนะคะในแต่ละแถว ถักให้ได้หนึ่งลูกเสร็จแล้วพอลูกที่สองเราจะทำการ อ่าเพิ่มนะเพื่อให้กระโปรงเขาย้วยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่เราเพิ่มนะคะ ถักให้ได้ลูกสับปะรดหนึ่งลูกแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอ ถึงตรงนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันนะคะ ค่ะเราก็ถัก มาถึงตรงตรงนี้เดี๋ยวคุณป้าจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าตรงนี้จะมีการเพิ่ม เปลี่ยนแถวนะคะ จากที่เรา ให้ดูตรงนี้ก่อนเราจะนับมานะคะแถวที่เป็นลูกสับปะรด เราจะเริ่มนับจากตรงนี้นะคะ ที่เราทำด้านหลังเนาะ ตรงที่เราทำ นี่คือเราจะนับเป็นแถวแรกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้เป็นแถวที่หก มาดูตอนจบแถวที่หกนะคะ จากที่เราจะทำโซ่สอง เราจะจบแถวแบบนี้ จิ้มลงไปในโซ่สามนะคะ พันหนึ่งครั้งแบบนี้ เราจะจบแถวแบบนี้ แล้วก็ขึ้นต้นแถวต่อไป ด้วยการโซ่สาม พอเราถักได้สองหลักแล้วโซ่สอง ก็ทำเหมือนที่เราถัก ผ่านมานั่นแหละนะคะ แถวนี้ จะเป็นการ เริ่มต้นของลูกสับปะรดในลูกต่อไปนะคะ จะมีอยู่ ในนี้ทั้งหมดหกหลักแล้วก็ขั้นด้วยโซ่สองแบบนี้ จากนั้นก็ถักไปตามปกตินะคะ โซ่สาม ตรงลูกสับปะรดเราก็จะเป็นโซ่สาม เราก็จะลดลงมาจะเหลืออยู่สองห่วงนะคะ ลูกสับปะรดของเรา เราจะถักไปแบบนี้เลยนะคะ ตลอดทั้งแถวเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะถักเหมือนที่เราเริ่มต้นนะคะ ถักไปเลยค่ะ เดี๋ยวครบแถวแล้วมาเจอกันค่ะ เราก็ถักมาจะจบแถวนี้แล้วนะคะ ตรงนี้เราก็จะจบแถวเหมือนเดิมนะคะ ด้วยการ ถักเลื่อนห่วงตรงหลักแรกที่เราถัก นี่เราจะเลื่อนห่วงมาไว้ตรงกลางเลยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ขึ้นแถวใหม่เลย ตรงนี้ก็ถักเหมือนเดิมที่เราถักมานะคะ เหมือนแถวนี้ แถวที่สามนี้นะคะ คุณป้าจะทำให้ดูหนึ่งช่วงลายนะคะ โซ่สามเราก็โยงมาตรงลูกสับปะรดเลย ก็เป็นที่รู้กันนะคะ ตรงลูกสับปะรดเราก็จะถักโซ่สาม เราถักมาก็จะได้หนึ่งช่วงลายแล้วนะคะ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ ถักให้ครบแถว เดี๋ยวมาเจอกันในแถวต่อไป ลงมือเลยนะคะ เราก็ถักมาครบแถวแล้วนะคะ มาดูแถวต่อไปกันเลย แถวนี้เราจะทำการเพิ่มนะคะ เพิ่มลูกสับปะรด เราก็เลื่อนห่วงเหมือนเดิมนะคะ เลื่อนให้มาอยู่ ตรงนี้ เริ่มต้นเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้เราจะเพิ่มเป็น หกหลัก พอได้หกหลักแล้ว สอง สองฝั่งนี้ก็จะเหมือนเดิมนะคะ ถักเหมือนเดิมเลย จะได้งานหน้าตาแบบนี้ ตรงนี้จะเห็นว่าลูกสับปะรด เราจะปิดงานตรงนี้นะคะ ด้วยโซ่สาม คุณป้าจะถักให้ดูหนึ่งช่วงลายแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครบแถวแล้วมาเจอกันนะคะ ค่ะ แถวที่เราถักมานะคะ ถ้าครบแถวแล้วจะได้งานหน้าตาแบบนี้นะคะ ที่มีหกหลัก แล้วมาดูแถวต่อไปนะคะ ซึ่งคุณป้าได้ทำไว้แล้ว จะเหมือนเราจะนับแถวก่อนนะคะ นี้ที่เราถักผ่านไปแล้วเป็นแถวที่เก้า มาดูแถวที่สิบ ก็ถักเหมือนเดิมนะคะ นี่ แต่ว่าเพิ่มเป็นหกหลัก ถักตามนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครยังไม่เข้าใจให้ย้อนกลับมาดูนะคะ ให้นับแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ จะเหมือนแถวนี้นะคะ แต่ของเราเป็นแถวที่สิบแล้วนะคะ แต่เพิ่มเป็นหกหลัก พอได้ครบแถวแล้วให้ตัดไหมก่อนนะคะ สำหรับใครที่ใช้สองสีนะคะ เพราะว่าเราจะเปลี่ยนสีในแถวต่อไปนะคะ แต่ถ้าใครใช้สีเดียวก็ถักไปเลย ยังไม่ต้องตัดนะคะ พอครบแถวแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันคงจะต้องเป็นคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่าเวลาคงไม่พอนะคะ เพราะว่าถักมาเยอะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินเนาะ ค่ะ เราจะหยุดไว้ตรงนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ แต่ก็แน่นอนนะคะ พอเราเพิ่ม เพิ่มหกหลัก ตัวสังเกตว่าตัวห้าหลักนี้เขาก็จะมีแถวเชื่อมต่อของเขานะคะ หกหลักก็เช่นกัน เขาก็จะยาวขึ้นนะคะ เพิ่มแถวขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้มันลงตัว แล้วก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่ากระโปรงจะย้วยนะคะ งานของเราก็ยังเหลืออีกเยอะ คุณป้าจะให้ดูนะคะ ในคลิปต่อไป งานของเรานะคะ ก็จะมีการถักสายผูก แล้วก็ลายริมกระโปรงด้วยนะคะ จะเห็นว่ากระโปรงเขาย้วยบานออกนะคะ แต่ไม่ไม่มากพอให้ได้สวยเนาะ ใครอยากจะถักเหมือนที่คุณป้าก็คอยดูในคอยติดตามในคลิปต่อไปนะคะ แต่ถ้าใครที่พอไปได้ก็ถักไปเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้คุณป้าก็คงต้องลาไปก่อนนะคะ เจอกันในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ